สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดีรอบบ่ายพี่น้องจ๋า ตอนนี้บ่ายสองโมงแล้ว คุณยายจะไปไหนคุณยายยายรุ่นนอนหลับจักตื่นเลยยายรุ่น บอกคุณยายจะไปใส่คุณยาย
ไปหาหลานได้หรือยัง
คุณยายจะไปหาหลาน
ทำ โอ้ย ไปจะไปเลยไม่
สิพาคุณยายไปหาพี่น้องเพิ่นเนาะ อืมหลานเพิ่น ลูกของพี่สาวเพิ่นแต่ว่าพี่สาวเพิ่นน่ะเสียหลายปีแล้วล่ะ
มีคนเจ้า
เจ้าของโฮงสีเพิ่นฮอดแล้วเนี่ยยัง ว่าสิเป็นเอาเครือมันมาปลูกน้ำแน่เนาะ พอดีเพิ่นมีเครือมันแก้วมันเทศ ได้หอดแล้วเด้ ซื้อเค้กมา พร้อมเด้ นี่ อันนี้ก็ลงสีเพิ่นเนี่ย
เรา
เนาะ
นะ
ลงสี
หลังใหญ่
อันนี้ของลูกเรา อันนี้นะของเราอยู่นี่
เอาแม่
ว่าเขามาเปิดห้างในนี่นะ
ทำสีขาย
ขายหมักโม
ใส่
อุ้ยนั่นนั่นเขาขายข้างทาง
ขายตัวซื้อไง
ไป
นี่ไง โรงสีที่น้องแจ่ม จำได้ป่ะพี่น้องน้องแจ่มที่มาน่ะนี่ โรงสีมีสามที่อันที่บ้านที่อันพ่อเพิ่นเสียปีก่อน แล้วก็
กำลังวุ่นวายกับข่าวเลย
อันนี้จะเป็นของลูกชาย ของลูกสาวก็อยู่ตรงข้ามนะจ๊ะ เป็นลูกของพี่สาวคุณยายนั่นเอง
ลงบ่ ทางง
ถึงแล้ว คุณยายเพิ่นก็อยากมาหาหลานเพิ่นบ่ได้มาแต่ดนแล้วเพิ่นว่า ล้มล้มอันนั้นของลูกสาวเพิ่นลูกสีนั่นเนาะของแม่น้องแจ่ม เขาเจ้าก็มาขายข้าวขายหยังเด้ คุณยายไปหาหลานแล้ว
คุณแจกสองถุงคนละเลือดแล้วเขาจะเอาสองสอนอาหารมากิน จะกินเลยจะก้อยนี่
มาก็บ่ได้หยังมา
ซื้ออยู่ในปากซองบ่
ฝากหลาน
บ่
บ่อยู่บ้าน
ซื้อมาแต่สวรรค์
ของหลาน
เออลูกสาวขอยเฮ็ดขาย
เออ
ซื้อมาฝากหลานน้องแจ่มนะจ๊ะเค้ก
อันกล่องเท่าไหร่
เช้าเช้าบาททำนี่นะ
เดี๋ยวมาขายสิซื้อ
มีแต่รถเขาเจ้ามาขายข้าวได้นี่พี่น้อง อืม เขาเจ้ามาขายโฮงสี ซื้อกิโลละแปดบาทมาขายโรงสีก็เก้าบาท
แม่ไพ่บนโอ๊บโอ๊บเขาเลี้ยงก็บึ้นบึ้น
อืม คุณยายเนี่ยอยู่น้ำหลานเพิ่น มาเอายังยายรุ่นคือถือกระสอบมาเอาเข่าตี
เอาเครื่องมันจ้าข้าวบุ้งกับจ้า
โรงสีใหญ่ ข้าวเปลือกบ่เนี่ย กระสอบใหญ่อยู่ไสซะ มีแต่กระสอบข้าว เขาเจ้าเอาสีเป็นข้าวสาร ขายส่งออกนอกเนาะ นี่ข้าวสาร เตรียมส่งออกนอกเวียดนามจีน
มันเล่นเล่น
อ๋อ
ของเราเลย เรียนมุตาของเรา เล่นกับคนกับเมีย
เป็นบริษัท
แค่รถเขาจะมาขึ้นเล่นพวก
เบิ่งนะข้าว ทางนั้นนะข้าวเปลือกอันนี้เป็นข้าวสาร ข้าวสารเตรียมส่งออก ย่างไปเบิ่งสิ โรงสีเพิ่นมีสามที่เด้ ข้าวสารนะคะ ก็สิมีคนงานหลายคนอยู่
เอาทานลายรุ่นเลยนะ
อ๋อเขาเขาสิไหลเกตตรง
เออนั่นสามเกตโอ้
อ๋อ
ร้ายตัวนั้น
มันสิคัดออกเด้
เออทานเกตมัน อันนี้เขาเรื่องอันนี้
อ๋อมันอันที่มันดีดออกเนี่ย
แม่
มันสิมีอัน เข่ากลางเข่าฮักเข่าปลาย เข่างามบ่ตอนนี้
เอาอากาศอะไรทุกอย่าง
ปลาออกปะ อันนี้คือข้าวสาร เนาะ ส่วนใหญ่เขาเจ้าส่งออกเวียดนาม กับจีน เป็นพี่สาวคุณยายแต่เพิ่นเสียแล้วซุมื้อนี้ก็มีแต่ลูกสาวเพิ่น เนาะ ไปออก ไปออกไป แต่โรงสีเขาเขาเจ้าก็ขายทุกส่วนเด้ เข้าปลายเข้ากลาง แม้กระทั่งแกบรำข้าว เขาเจ้าขายเบิดเนาะ แกบก็ขายได้ มีคนรับซื้อ อันนี้โฮงสีอันลูกชายเพิ่น อันนี้สิเป็นโฮงสีลูกสาวเนาะเพิ่นมีลูกสามคน อีกโรงสีหนึ่งอยู่ในบ้าน อันนี้นะย้ายมาแต่บ้าน บ่ทันแล้วในโรงสีนี่ ยังบ่ทันได้เปิดบริการ สิพากันมาเอาเครือมันนะจ๊ะ นี่โรงสี ยังอยู่ระหว่างการก่อสร้าง อันนี้นะของแม่น้องแจมเนาะ เด็กๆไปโรงเรียนหมด ลูกหลานเพิ่นกับเรียนโรงเรียนเอกชนเบิดเด้ เดี๋ยวเราตัดให้ไปไปตัดเอา เครือมัน มาเอาเครือมันเด้ โอ้ยดึงดึงอรด มันมีหัวอยู่บ่ เครือมันคืองามแต่โอ้ยมันบ่เป็นหัวหรอก
จะมันพูดแทนพ้นไป พูดอยู่พูด
บ่ดินมันแน่นบ่เป็นโอ้เราเฮ็ดอ๋อเราเฮ็ดคูอยู่นี่มันเป็นอยู่นี่
ผู้เป็น
นึกว่าปลูกในเดินแล้วเฮ็ดร่องอยู่
ขอถอยมือแล้วเขาก็ได้เอา ได้ในบ้านไหน ในบ่อนี่เด้
ก็สะดวกสบายอยู่เพราะว่าโรงสีมันก็อยู่ติดถนนใหญ่ เนาะ จากบ้านบ่มีมาก็ประมาณ สิบ กว่ากิโล พุ่นอันนั้นก็เครือมันเนี่ย
อ้าวไผมันเจียวเครือก็เอายอดมันมันจะเป็นไว
เครือมันก็เป็นเหือนยายรุ่นถ้าไปพังแล้วมันก็เกิด
เอาเด็ดมันจะออกอยู่ในนี่นะมองห้าพังนี่
โอ้ยมันสิเป็นหัวยายรุ่นนี่
นี่หน้าเด็กคอยก็เอานี่นะเครือนี่ตัด
อุ้ยนั่นนี่หัวมันยายรุ่น
เออ
ไปเอาเสียมมาขุด <laughs> นี่นะหัวมันนี่
เอาไปขวดเอา
สวนเพิ่นน่ะมีเบิดเนาะนับตั้งแต่หมักฮุงหมัก
คนดูก็จะสิแหละ
หมักซิดาหมักม่วงหมักมังกร
ปลูกในไทยปลูกในอันหน้าบ่ เออ ปลูกไทยหน้าไว้ คนดูมาหาคนดูมันก็มีน้ำกัน บัดเครือมันเพิ่นบ่มี งัวกินในสวนอ้อยงามอยู่ตะกี้นะ อุตส่าห์จงไว้ ได้จะปลูกงัวกินเบิด
มาเอาเครือมันนะจ๊ะ ตัดเอายาวๆยายรุ่นไปเฮ็ดนั่นเฮิงบ่ได้สิพอ
เอานี
ตัดเอาแต่ยอด
่ ก็เอาไปเนาะ
เพิ่นสิปลูกยอดมัน
เล็บหลาย ชมเนาะชามเนาะ โอ้ยอันนั้นตาเป็นเจ็บแล้วได้ได้ แนวปานก็
อันนี้ก็เครือมัน
เจ็บแห้ง กูเจ้าก็ใหญ่ดอกกระเจียวปลูกดอกกระเจียว
บ่เครือมันก็หื้อเอารถเอาแบบนั้นบ่พอจักเทื่อใด มันก็ปลูกได้เบิดแหละคือเราปลูกแต่ละปีมันก็เป็นหัวอยู่
จะไม่มีใครช่วย
ดึงดึงม้วนม้วนเอาโลด
เราก็ตัดของมันได้ เนี่ยจังบุญยากตัด เมื่อกับมันได้ตัดเราไม่ยาก ห้องชอบ
เครือมันเรางามงาม ได้จักกระสอบเลยยายรุ่น
ได้สอบหนึ่งละจ้า
ปาดโพดโพ
มันคุ้มค่าเด้อ
สิปลูกจักไห้นา
จ้าน้ำโตเลย
สองกระสอบเลย
ปลูกมันคุ้มค่าเด้อเมื่อตะไก่เธอได้นี่
เครือมันก็บ่ได้มีแต่อยู่พุ่นพี่น้องจ๋าอยู่แถวป่านี่ก็มีเบิดเนาะ แถวนี้แม่นเบิดเครือมัน พุ่น อยู่ข้างในพุ่นก็มีแล้วว่ะ
บ่เมื่อเอาใกล้เฮือนพุ่น เขาสิเอาอยู่ละ
หลายซ้ำสิปลูกนะจ๊ะ แม่น้องเมย์ได้เก็บอยู่พุ่นอุ้ยคุณยายก็มาอีกแล้ว
มากับไผอะนะ ย่างว่าผู้เดียวบ่ฮะ
ตัดเอาแต่ยอดแต่ยอด
ไอ้เนี่ยมันลวก
แต่ว่ามันอันนี้มันขาวเด้บ่แม่นมันม่วงมันเหลืองเด้
มันหวานเด้มันขาว
มีแต่มันหัวขาว
โม่กันแล้ว เอ้ยชอบฟ้องก็เต็มไปเลย
แม่น้องเมย์ได้เก็บอยู่พุ่น
อุ้ย เนี่ยตัด เพื่อมันอยากแท้ ใส่แนวเลอะแบบนี้ ของเพิ่นน่ะตัดแบบนี้บ่ หมูน่ะกินเหาะขึ้นน่ะต้องเครือ
ทั้งหมดได้สามกระสอบแล้ว
โอ้ยยังบักกระโดกกระเด้
จากได้อิหยังพี่น้องเต็มรถ ได้ทั้งข้าวป่ายได้ทั้ง
ขาย
สารพัดอย่าง
พี่น้องหายจะเต้
เครือมัน เออ สมกับอัน เอารถมาอีหลี ขามามารถเป่า ขากลับเต็มรถ โพดโพได้ทุกอย่างนะจ๊ะ พี่น้องจ๋ามาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้กลับบ้านแล้วจ้า ได้ฮอดบักโม่พุ่นน่ะเนาะเขาเจ้าซื้อให้ ไปแล้วพี่น้อง
จ้า
สบายดี กลับแล้ว มาเอาเครือมัน
ว่าไงเขาหลดอัน
แต่ว่าได้ทุกอย่าง
แต่ทั้งกระป๋ายและทั้งไข่เขาอะไรอย่างเงี้ย